หนูเป็นเมน ทำไมไม่หลับไม่นอน ยายพันธุ์ เอาอีกแล้วนะเราเนี่ย นอนได้แล้ว โอ้ยเนาะ
มีสมาชิก TikTok รายหนึ่งชื่อว่า ดอทยูชาน ซึ่งเป็นพยาบาล โพสต์คลิปที่หอผู้ป่วยในโรงพยาบาล ที่ตอนแรกๆเล่นเอาขนลุก แต่สุดท้ายกลับเป็นเรื่องน่ารักปนฮาหลังคุณยายไม่ยอมนอน โดยระบุข้อความว่าที่อื่นเป็นเหมือนที่นี่ไหม เวรดึกทุกครั้งเล่นอะไรน้อยาย ใจหายใจคว่ำหมด ดีนะว่าไฟยังสว่างอยู่ ซึ่งในคลิปมีคุณยายท่านหนึ่ง ซึ่งนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล แต่กลับไม่ยอมนอน ทั้งที่ดึกมากแล้ว นั่งอยู่บนเตียงแล้วเอาผ้าห่มสีขาวมาคลุมตั้งแต่หัวลงไป แถมบรรยากาศมีไฟสลัว ชวนวังเวง เห็นทีแรกเป็นใครก็ตกใจ ซึ่งผู้โพสต์ก็เดินเข้าไปหาพร้อมหัวเราะไปด้วย เมื่อคุณยายเห็นก็ยิ้ม ผู้โพสต์จึงถามว่าทำไมไม่ยอมหลับยอมนอน หลังคลิปดังกล่าวเผยแพร่ออกไป ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก จากนั้นผู้โพสต์ก็ได้เข้ามาตอบคอมเมนต์ว่าขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ที่เอ็นดูคุณยายค่ะ คงตอบกลับไม่หมดทุกคน เป็นแบบนี้ทุกคืนเลย ต้องน็อกยานอนหลับถึงจะหลับ แต่ไม่อยากให้แกทานบ่อยเกินไปค่ะ